กาลวิบัติ4อัศวินมังงะตอนที่ 138 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่านาซีน in the Fairy King Forest หรือสามารถแปลไทยได้ว่านาซีนณป่าแห่งราชันภูตก่อนจะเริ่มมังงะกันนะฮะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันมังงะเรื่องกาลวิบัติ4อัศวินเนี่ยเวลาปกติของเขาเลยคือวันอาทิตย์เวลา6โมงถ้าเกิดไม่ลงเวลานี้แสดงว่าตัวผมนั้นเนี่ยอาจติดธุระเพราะถ้าเกิดไม่ติดเนี่ยน่าทำให้อยู่แล้วล่ะใช่งั้นแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะออกเสียงของตัวละครนาซีให้เป็นนาซีแล้วกันเนาะเพื่อให้ตัวละครของมังงะเรื่องนี้นั้นสอดคล้องกับฉบับซีรีส์เปิดภาพมาที่มังงะในตอนล่าสุดเสียงเทียวเล่เนี่ยก็ได้พูดออกมานี่นาซีเธอรู้ไหมว่าทำไมที่นี่น่ะถึงถูกเรียกว่าอุโมงค์แห่งเสียงกระซิบนาซีเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปไม่รู้สิอาจจะเป็นเพราะว่าช่องลมหรือเปล่าเวลาลมวิ่งผ่านนะก็เลยเกิดเป็นเสียงจากนั้นก็เลยคล้ายกับเสียงกระซิบมั้งและจากนั้นเทียวเล่เนี่ยก็ได้ตอบกลับจริงๆแล้วพ่อฉันเคยบอกอยู่นะแต่ว่ามันนานมาแล้วฉันลืมนะ <laughs> สิ้นคำพูดนั้นนาซีนี่คือถึงหัวทิ่มเลยปะโถจากนั้นทั้งนาซีและเทียวเล่เนี่ยก็ได้เข้ามาถึงปลายทางของอุโมงค์เหมือนจะมีใครบางคนนั้นกำลังนอนอยู่และจากนั้นนาซีเนี่ยก็ได้พูดออกมานี่ฉันกลับมาแล้วฉันหวังว่าตัวนายในตอนนี้เนี่ยคงดีขึ้นใช่ไหมล่ะเพอร์ซิวัลจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเพอร์ซิวัลที่เพอร์ซิวัลนั้นกำลังนอนอยู่โดยที่ผมของเพอร์ซิวัลนั้นค่อนข้างยาวมากจากนั้นเทียวเล่เนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่จะว่าไปแล้วเวลานายพูดกับเขาน่ะทำไมแลกับว่าเขาไม่มีสัญญาณในการตอบกลับอะไรเลยแต่ว่าสิ่งเดียวที่มันยาวขึ้นในตอนนี้เลยก็คือผมเขาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือว่าผมมันกลับแลโตขึ้นแต่ว่าตัวเขาน่ะกลับไม่มีปฏิกิริยาในการตอบโต้กลับฉันคิดว่าพวกเราน่ะควรจะไปเล่นที่อื่นนะอย่างเช่นหุบเขาแห่งเห็ดอะไรอย่างนั้นน่ะเฮ้ยแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วนะฮะนาซีเนี่ยกลับไม่ได้ตอบอะไรเธอกลับไปทำให้ในตอนนี้ตัวเธอเนี่ยก็เลยทำเป็นเฉยเมย ตัวของนาซีที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ได้ตอบกลับ เทียวเล่ถ้าเกิดเธอเบื่อแล้วก็เธอน่ะจะไปไหนก็ได้นะตามใจเธอเลยแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วเทียวเล่เนี่ยก็ได้พูดกับเบื่องั้นเหรอไม่เลยฉันไม่เคยเบื่อจากนั้นนะฮะก็ได้ตัดมาหานาซีอีกครั้งตัวของนาซีที่ได้ปรุงยามาใหม่เนี่ยก็ได้หยิบยามานี่ฉันทำยาใหม่มาแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วฉันคิดว่าฉันจะลอง test ก่อนและให้นายชิมนะจากนั้นนาซีเนี่ยก็ได้กระดกหลอดยานั้น สุดยอดเลยยานี่มันผลกระทบแรงมากตัวของเทียวเล่ที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้หัวเราะ <laughs> อะไรกันล่ะนั่นฉันเลยอย่างชอบเลยหน้านายนี่มันจิตชะมัดนาซีก็ได้ตอบกลับฮะหน้าฉันงั้นเหรอและจากนั้นนาซีนะฮะก็หยิบยากระโดดเข้าปากเพอร์ซิวัลอ่ะใช่ไงแล้วเพอร์ซิวัลนายลองแต่เมื่อตัวของเพอร์ซิวัลได้กลืนยาลงไปปรากฏว่าไม่มีสิ่งใดตอบกลับมาเลยนาซีเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่ตัวนายก็ยังไม่ตื่นอีกเหรอจากยาตัวนี้สิ้นคำพูดนั้นนาซีนะฮะก็ได้เงียบจากนั้นเทียวเล่ที่ได้เห็นเนี่ยตัวเธอก็ได้พูดออกมา คือว่าฉันคิดว่าจริงๆแล้วตัวเขาน่ะค่อนข้างใจร้ายและเห็นแก่ตัวไปหน่อย เพราะว่าในตอนนี้ทั้งเพื่อนและคนอื่นๆของนายน่ะต่างเป็นห่วงเขามาก แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้ว ตัวเขากลับเลือกในการจากไป และทิ้งไม่เคยกลับคืนมา จากนั้นนาซีก็ได้ตอบกลับตัวของทิสซันก็ได้พูดแบบเดียวกัน แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วทิสซันน่ะค่อนข้างโกรธมากกับเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้น เทียวเล่ก็ได้ตอบกลับหาทิสซันน่ะเหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วจะบอกว่าตัวฉันกับทิสซันคล้ายกันงั้นสิ และตัวของนาซีก็ได้พูดต่อ แต่ว่ากลับกันตัวฉันกลับไม่ได้คิดอย่างนั้น ความผิดทั้งหมดน่ะคือความผิดของพวกเรา พวกเราน่ะอ่อนแอเกินไป พอเป็นแบบนั้นแล้วเพอร์ซิวัลน่ะก็เลยกลัวพวกเราน่ะจะบาดเจ็บ ตัวเขานั้นกลับมองว่าเป็นเพราะว่าเขาที่นำพาอันตรายนั้นมาหาพวกเรา เพราะฉะนั้นแล้วนี่จึงเป็นตัวเลือกที่หมอนั่นนี่มีการเลือก เพอร์ซิวัลนะมีความสามารถและสามารถรับรู้ได้ถึงผู้คน ความเจ็บปวดต่างๆ ดังนั้นแล้วตัวเขานะถึงได้เข้าใจอย่างดี จิตใจของเพอร์ซิวัลนะตัวเขาเป็นคนดีมาก สิ้นคำพูดนั้นเชียวเล่นะฮะก็ได้ยิ้มให้ เจ้าเด็กน้อยนาซี นายต้องรักเขามากเลยถูกไหม นาซีก็ได้ตอบกลับ ใช่ สิ้นคำพูดนั้นเชียวเล่ก็ได้โบกหัวนาซีไปทีหนึ่งแหมทำหน้าตาน่ารักเชียวนะ เขินบ้าเขินบออะไรกันเล่า นาซีเนี่ยก็ได้ตอบกลับ นี่เธอพูดเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย และจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้ออกจากอุโมงค์แห่งเสียงกระซิบ เชียวเล่ที่กำลังเดินตามนาซีไปเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่เดี๋ยวฉันจะช่วยนายในการตามล่าหาสมุนไพรเอง นาซีเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ขอบใจแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วก่อนหน้านั้น ฉันอยากจะไปหาราชันพูดก่อนนะสิ้นคำพูดนั้นเชียวเล่เนี่ยก็ได้ตอบกลับมา นี่นายกำลังจะหมายถึงพ่อฉันน่ะเหรอ นาซีก็ได้ตอบกลับมา ใช่ ฉันหมายถึงกษัตริย์คิงนั่นแหละ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาตัวของนาซีนั้นกำลังถวายบังคม ตัวของกระหม่อมได้มาถึงแล้ว แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วกระหม่อมไม่แน่ใจว่ากระหม่อมจะสามารถช่วยในการทำอะไรให้กับพระองค์ได้บ้าง ท่านราชันพูด และท่านราชินีเผ่าขนยักษ์ สิ้นคำพูดนั้นคิงก็ได้ตอบกับนาซีน ไม่ต้องทำอะไรที่มันมากความหรอก รวมถึงคำพูดแบบนั้นด้วย จะว่าไปแล้วฉันได้ฟังมาว่าตัวนายได้พัฒนายาใหม่ขึ้นงั้นเหรอ นาซีนก็ได้ตอบกลับ ใช่ครับ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวยาตัวนี้ก็ยังไม่สามารถช่วยเพอร์ซิวัลนั้นสามารถตื่นได้ เป็นตัวยาที่ยังไม่สามารถให้ผลลัพธ์ได้ดี ถึงแบบนั้นแล้วเพอร์ซิวัลอาจต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน เพอร์ซิวัลที่ได้อยู่ที่นี่มาถึง 2 ปีแล้วทำให้ในตอนนี้ตัวผมนะรู้สึกค่อนข้างเกรงใจกับเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้น และฉะนั้นเดียเน่เนี่ยก็ได้ตอบกลับไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่านั่นคือคำขอของกัปตันเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วพวกเรานะก็ต้องช่วยเหลือนายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนายไม่ต้องกังวลนะนาซีน ดังนั้นแล้วตัวนายนะสามารถใช้เวลาเต็มที่ในการวิจัยตัวยาได้เลย สิ้นคำพูดนั้นนาซีนก็ได้ตอบกลับ ตัวผมนั้นต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงขอรับฝ่าบาท สิ้นคำพูดนั้นคิงกับเดียเน่เนี่ยก็ได้เงียบ แต่ว่าลูกๆของเขานั้นกลับหัวเราะ <laughs> ทำให้ในตอนนี้นะฮะคิงก็ได้พูดกลับไป ฉันก็บอกนายแล้วว่าพูดจาปกตินี่นะ นาซีเนี่ยก็ได้เขิน ถ้าอย่างนั้นแล้วผมจะลองดู จากนั้นเสียงเดียเน่เนี่ยก็ได้พูดออกมา ถ้าอย่างนั้นเรียกฉันว่าเดียเน่แล้วกันนะ ตัวคิงเนี่ยก็ได้พูดต่อ ส่วนตัวฉันนายสามารถเรียกว่าคิงได้เลย ทำให้นะตอนนี้นาซีเนี่ยค่อนข้างตึงๆ จริงๆแล้วผมคิดว่าการเรียกแบบนั้นมันคง แต่ว่าณจังหวะนั้นคิงและเดียเน่เนี่ยก็ได้มองมา นาซีเนี่ยก็ได้พูดกับ จะว่าไปมีอะไรติดหน้าผมงั้นเหรอ คิงก็ได้พูดกลับไป ไม่มีหรอกแล้วว่าแต่ว่าสุขภาพน่ะเป็นยังไงบ้าง นาซีนก็ได้ตอบกลับถ้าตัวคุณจะหมายถึงผมแล้วก็ดี คือว่าตัวผมน่ะสามารถนอนหลับได้อย่างดี ตั้งแต่ที่ได้มาถึงที่ป่าของราชันภูต ดังนั้นแล้วผมคิดว่าอากาศของที่นี่น่าจะสดชื่นกว่าที่อื่น ด้วยสภาพอากาศและต้นไม้ของที่นี่ แล้วว่าแต่ว่าทำไมถึงได้ถามผมอย่างนั้นหรอ จากนั้นคิงก็ได้ตอบกลับ เป็นปกติไม่ใช่หรอที่เราต้องถามแขกที่ได้มาเยี่ยมเยียน สิ้นคำพูดนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งพูดออกมา ท่านพ่อท่านแม่ ตัวท่านนะไม่ต้องไปใจดีกับมนุษย์คนนี้มากนัก ท่านลืมไปแล้วงั้นเหรอ ว่าการที่เราลดการกับพวกมนุษย์นะมันจะมีผลอะไรตามมา สิ้นคำพูดนั้นคิงก็ได้ตอบกลับ นี่เมอร์โต้ตัวของเดียเน่ก็ได้พูดเช่นเดียวกัน นี่อย่าพูดกับเขาอย่างนี้สิทำให้ในตอนนี้เราจะได้ทราบชื่อเขา เขาคนนี้มีชื่อว่าเมอร์เต้าตัวของเมอร์เต้าก็ได้พูดต่อ ตัวแกอาจคิดว่าตัวแกนั้นสามารถเข้าใกล้ป่าแห่งราชันภูตได้ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วสิ่งที่มนุษย์ได้มีการทำมาในอดีต การทำให้เกิดความสูญเสียของเผ่าขนยักษ์ การตัดปีกของเผ่าภูตไปขาย การกระทำพวกนั้นคือการกระทำสุดเลวทราม ความขัดแย้งต่างๆ ที่ได้เกิดขึ้นมักเกิดจากเผ่ามนุษย์ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าได้ริอาจคิดว่า พวกเราจะยาดีกับพวกแกเด็ดขาด ซึ่งในพูดนั้นคิงเนี่ยก็ได้ตอบกลับ แต่ว่านั่นคือเรื่องอดีตของพวกเราไม่ใช่หรอ ถึงแบบนั้นเรานาซีน่ะไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่แล้ววินาทีนั้นก็ได้มีภูตบางตนเนี่ยวิ่งมา ท่านราชันภูต ตอนนี้มีเหตุเกิดขึ้นแล้วครับ พวกเราได้พบเจอการ challenging ขอรับ และการ challenging นี้ก็นำวัตถุจากภายนอกอาณาเขตของเราเข้ามา สิ้นคำพูดนั้นตัวคิงเนี่ยค่อนข้างตกใจเดียเน่เนี่ยก็ได้พูดออกมา คิง จากนั้นเสียงเทียวเล่เนี่ยก็ได้พูดต่อ จะว่าไปแล้วเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นในช่วงชีวิตฉัน นาซีเนี่ยก็ยิ่งงง มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ แต่ว่าในจังหวะนั้นตัวของเมอร์ทัลเนี่ยก็ได้รีบวิ่งไปแล้ว จากนั้นนาซีเนี่ยก็ได้ถามมาว่าแต่ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ เทียวเล่นั้นก็ได้ตอบกลับ มันคือการแลกเปลี่ยน หรือว่าการทดแทนลูกนะทำให้ในตอนนี้นาซียิ่งงงใหญ่ อะไรคือการทดแทน จากนั้นเทียวเล่ก็ได้พูดต่อ เมื่อเผ่าภูตได้มีการใช้งานเล่นกลบางอย่าง และจากนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนทารกเผ่ามนุษย์ให้กลายเป็นภูตตนหนึ่ง จากนั้นตัวของนาซีเนี่ยก็ได้มาถึงที่ นี่คือทารกตนนั้นงั้นเหรอ และเทียวเล่เนี่ยก็ได้พูดต่อ นี่พวกเจ้าไปนำเขามาจากไหนกัน แต่เหมือนภูตพวกนั้นจะไม่ได้ตอบอะไรกลับ และจากนั้นนาซีที่ได้อุ้มเด็กอยู่เนี่ยก็ได้พูดออกมา เด็กคนนี้ทำให้ตัวฉันนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น แต่แล้ววินาทีนั้นเผ่าภูตตนหนึ่งก็ได้พูดมา คือว่าเดี๋ยวก่อนเถอะครับ ช่วยผมด้วย เมอร์ทัลเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ท่านพ่อเคยสั่งไปแล้ว ว่าห้ามการทำ challenging เด็ดขาด เพราะฉะนั้นแล้วด้วยการทำแบบนี้แกคิดว่าแกเป็นฝ่ายถูกอีกงั้นเหรอ สิ่งที่ท่านพ่อได้มีการบอก การทำสัมพันธ์ระหว่างเผ่ามนุษย์ ตัวแกที่ได้ทำการฝ่าฝืน คิดว่าหัวแกนะควรติดอยู่ที่บ่างั้นเหรอ แต่แล้ววินาทีนั้นนาซีที่เห็นเนี่ยก็ได้พูดออกมา เดี๋ยวก่อนเมอร์ทัลคือว่าเราควรคุยในการแก้ปัญหา วินาทีนั้นเมอร์ทัลก็ได้ตอบกลับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับนาย นี่คือปัญหาของพวกเผ่าภูต เพราะฉะนั้นแล้วคนนอกอย่างนายไม่ควรเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นาซีนก็ได้ตอบกลับ แต่ว่าตัวฉันกังวลว่าฉันคงไม่อาจอยู่เฉยได้ เทียวเล่ในตอนนี้ที่ได้มองไปเนี่ยก็ได้พูดออกมา ทั้งสองคนคือว่าฉันควรทำยังไงดี คือแบบว่าเรื่องนี้มันสนุกสุดๆเลยไม่ใช่งั้นหรอ และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติ4อัศวินตอนที่ 138 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนหน้านั้นจะมีชื่อตอนว่า Unseen Pain หรือความเจ็บปวดที่มองไม่เห็น และพบเจอกันกับมังงะในอาทิตย์หน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ